สวัสดีครับ ผม milephakphum นะครับ รับบทเป็นคินครับ ตัวคินในเรื่องเนี่ยมี character เป็นคนที่ภายนอกดูสุภาพสุขุม แต่ว่าข้างในแล้วเนี่ยมีความน่ารักกับคนที่เขารัก แล้วก็มีความเขาเรียกว่ามาฮืออะไรนะพูดเยอะ แล้วก็แล้วก็ แล้วก็แล้วก็มีความเขาเรียกว่ามีความ มีความขี้อ้อนกับคนที่เขารักครับ ข้างนอก ข้างนอกกับข้างในจะต่างกันเยอะ
อืม
อืม ใช่ครับเป็นแมวครับเมียว
ครับผมอโป nnattawin วัฒนากิติพัฒน์นะครับ รับบทเป็นพอชครับผมยัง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  ซึ่งเอ่อคือตัวละครพอชเนี่ยเอ่อจะค่อนข้างพูดตรงไปตรงมาชัดเจนรู้สึกอะไรก็พูดแบบนั้น แต่ว่าพอเอ่อพอกับคนที่รักเนี่ยเอ่อเขาจะเหมือนเหมือนอยู่คนในครอบครัว เขาจะแสดงความอ่อนแอหรือว่าสิ่งที่อยู่ข้างในอะออกมาครับ
ก็ จริงๆผมรู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นเป็นเรื่องเรื่องราวที่มันมีความทั้งดราม่า comedy แล้วก็มีแอคชั่นที่เยอะ ผมรู้สึกว่ามันมีความกลมมีอะไรบางอย่างที่ผมรู้สึกว่ามันมีเสน่ห์ผมก็เลยเลือกที่จะเปิดโอกาสให้ตัวเองมามาอยู่ที่ตรงนี้ครับ
อื
ครับ
ม
ตอบดีครับตอบดี
ครับเอ่อที่ผมตัดสินใจมา เอ่อ cast เรื่องนี้เพราะว่าก็อย่างที่พี่มายบอกครับว่าว่าคือมันมีความกลมของเนื้อเรื่องของตัวละครอะไรเงี้ย
ก็พูดดี
ยังไม่เอานะ
พูดดี พูดไปดิ
ครับผมแล้วก็คือเอ่อ เอ่อ อันนี้คือซีรีส์วายที่ที่เอ่อที่เป็นแอคชั่นเรื่องแรกด้วยครับ แล้วก็เอ่อเห็นทีม production หรือเห็นต่างๆนานาเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเออมันน่าสนใจครับผม แล้วก็บวกกับเอ่อ เอ่อพอหลังที่เหมือนพอหลังที่ cast ไปแล้วแล้วได้รู้ว่าได้เล่นกับพี่มายเนี่ยเออก็ ก็ก็ดีใจเพราะว่าเหมือนเราเคยได้รู้จักมาก่อนเลยอืม
จริง จ้า จนหน้าหมันไส้
หรือไม่ทั้งรายการ กลัวก่อนเลย
เอ่อของผมนะครับ เอ่อเคยผ่านงานมาทั้งหมดก็ประมาณ
เฮ้ยเสียงสองบรรลุ หยอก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 ต่อต่อต่อโทษโทษโทษ
ครับ <laughs> ก็ผ่านงานมาทั้งหมดก็ปีนี้เป็นปีที่แปดมั้งครับปีที่แปดก็เอ่อจากประสบการณ์ก็คือจริงๆทุกงานมันต่างกันหมดเลยครับแล้วซึ่งอันนี้ความยากของมันคือเอ่อ คือการที่ คือตัวละครมันมันจะค่อนข้างแบบ extreme มากๆครับคือ อืมคือมันคือมันทั้งน่ารัก แล้วก็มันทั้งแบบกวนตีนมาก แล้วมันก็ทั้งแบบ เอ่อขรึมมากๆอะไรเงี้ยครับซึ่งมันค่อนข้างแบบ extreme มาก แล้วก็บวกกับไปเจอตัวละครพี่มายด้วยที่แบบ เออ มันแบบ
หล่อ <laughs>
ใช่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ได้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 
นะ
ครับท่าน
พูดให้เห็นพูดช้า
โอเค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 ครับผมก็ประมาณนั้นครับคือจริงๆก็เออจริงๆก็พัฒนาทุกอย่างขึ้นตลอดเวลาครับผมก็ก็อ่ะตาคุณ
ก็จริงๆแล้วอย่างที่โปบอกทุกงานมีความแตกต่างกัน ส่วนเรื่องนี้อาจจะแตกต่างมากกว่าหลายๆงานที่เคยทำมาสำหรับผม
เพราะว่าคุณหล่อ
ไม่ผมหล่อตั้งแต่เด็กแล้ว มาดิอย่าโยนมาอย่างนี้ดิ
ชมเก่งๆแล้วพี่นะ
ผมขยี้นะ ก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้อย่างแรกคือเป็นซีรีส์ ยาวเป็นจริงๆเป็นเรื่องที่สองแต่ว่าเป็น เป็นเรื่องที่มีการทำ pre-production แล้วก็ production ที่ค่อนข้าง ใหญ่กว่าที่ผมเคยทำมา แล้วก็ มีเรื่องของ action
ครับอืม
แล้วก็มีเรื่องของความสามารถ skill บางอย่างของตัวละครที่มันเยอะเลยทำให้เรารู้สึกว่ามันท้าทาย
อือฮึ อืม
เช่นเล่นไวโอลิน
อืม
ควงมีดคาลัมบิด
อืม
แอคชั่นเก่ง จูบเก่งอะไรเงี้ยครับ
แล้วสนุกไหมแล้วสนุกไหม
อ่ะหลังเกี่ยวด้วยเหรอ
แล้วสนุกไหม
ฮะ ก็สนุกสนุกสนุก แต่ว่ามันจะมีบาง skill ที่เราอาจจะเก่งอยู่แล้ว ในสีนั้นลองเลือกเอาสักอันนะผมเก่งมาก ก็ ผมว่าคินมีความเหมือนมายตรงที่จริงๆแล้วถ้าไม่สนิทภายนอกผมจะไม่ค่อยแสดงออกอะไรมากเท่าไหร่ จริงๆจริงๆผมเป็นคนขี้เขินแต่ว่าคินอาจจะไม่ได้เขินแต่ว่าลักษณะคล้ายๆกันเป็นเป็นเป็นบุคคลที่ไม่ค่อยแสดงความรู้สึก ออกมาเยอะมากอะไรเงี้ย แล้วก็กับคนที่เขารักหรือว่ากับเพื่อนพ้องเนี่ยเหมือนกับผมเลยผมจะมีความ เอ่อความรักแล้วก็เขาเรียกว่าอะไร มันเราเราอยากจะอยากปกป้องเขา
ถามผมเหรอ ถามผมเหรอ
ฮะ
เมื่อกี้ถามใคร
งงเลย
ฮะ คืออย่างนี้คือเหมือนตรงที่ ภายนอกไม่ได้แสดงออกมากรู้สึกอะไรก็ตามไม่ได้แสดงออกมากแต่ว่าถ้าเราสนิทเราเป็นเพื่อนกันเป็นคนที่เรารักแล้วเนี่ยกับผมผมจะค่อนข้างเป็นห่วงแล้วก็ก็ take care เขาอะไรอย่างเงี้ยครับสิ่งที่เหมือนแล้วก็ มีเรื่องเอ่อความเร่าร้อนบางอย่างของคินที่ที่ตามตรงนะอันนี้ก็ถามตอบตามตรงที่ที่ก็จะเหมือนเราอะไรอย่างเงี้ยครับครับ
อู้
เล่าร้อน
ครับ
ควงมีดเหรอพี่
ใช่ใช่เฮ้ย
แล้วเกิดว่าแล้วแล้วเกิดเป็นตัวละครอื่นคุณอยากเล่นเป็นใคร
เอ่อ อยากเป็นเอ่อพอชครับเพราะว่า
อื ม
รู้สึกว่า
อืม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 
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับเป็นเป็นผู้ถูกลากเข้ามาในวงการแต่ว่า
พูดถูกลาก
เป็นเป็นเรื่องของ ความสากดิบบางอย่าง
สักดีวะ ผมเป็นอย่างนั้นเหรอ
พูดอะไรผิดป่ะ
สักใหม่
มันมีมีความมีความดิบ
แล้วผมชอบแต่เขาเน้นคำเลยนะสักเดียว
อ่ามีความสากดิบบางอย่างมีความแบบ
ผมหันกลับมามองตัวเองเลย
บางอย่างที่ที่ต้องดิ้นรนอะไรเงี้ยผมว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากสำหรับบทพอชครับ
รอ รอ
อ่ะ
อ๋อครับผมเอ่อผม มีความเหมือนตัวเองไงเอ่อก็มีความเหมือนตัวเองในใน ในมุมที่เอ่ออยู่กับคนในครอบครัวไงครับ ก็จะมีความแบบเอ่อ
กวนตีนเหมือนกัน
ไม่ มีบ้างมีบ้างแล้วก็มุมแบบมุมคิ้วๆเวลาอยู่กับคนในครอบครัวไงครับ แล้วก็แล้วก็เอ่อความจริงจังอะไรเงี้ยจริง ๆ ก็คล้ายๆกันครับผม แล้วก็ส่วนตัวละครที่อยากเล่นจริงๆเอ่อเอ่อจริงๆผมอยากเล่นเป็น เวกัสอืมอืม
ชอบอะไรดุดันดุดันเนาะ
ผมอยากจะลองดุดันบ้าง
เอาแล้วเอาแล้ว
มาน้ำแข็งที่ อืมเอาน้ำแข็งมาถูหลังสิ
แม่คนละเรื่องแล้ว
ถ้าจะให้เลือกว่าเป็นใครในซีรีส์เรื่องนี้ผมอยากเล่นเป็นคุณกรณ์คือเป็นพ่อของคินนะ อยากคืออยากรู้ว่าเออใช่ก็อยากรู้ว่าเวลาที่คนมันมีอำนาจมากๆอ่ะนึกออกไหมมันจะทำยังไง ชงกาแฟมาสิคิน นี่พ่อเอง
บรรยากาศตอนเวิร์กช็อปเป็นอย่างไร
เดี๋ยวนวดแรงๆ
ถ้าเกิดว่า ต้องบอกว่าถ้า น้ำคู่เราก็เล่าร้อนนะเล่าร้อนจริง
ร้อนเลยเหรอ
อยู่ไม่สุขเลย อยู่ไม่สุขเลย วู้วู้
อะไรวะเนี่ย
เอ่อก็บรรยากาศในกองคือสนุกสนานมาก เรียกว่าเอ่อเรียกว่าพวกเราเข้าไปใช้ชีวิตดีกว่าอย่าเรียกว่าเป็นตัวละครเลย เพราะว่าสติสตังค์หลุดกันหมด คือเหมือนแบบ คือพวกเราอยู่กันเป็นครอบครัวครับ รวมถึงเอ่อ ทุกๆทีมงานทุก ๆ ฝ่ายอะไรเงี้ยครับ ก็รู้สึกว่าแบบ เออเหมือนเหมือนแบบออกจากบ้านเพื่อไปบ้านเพื่อนอีกหลังหนึ่งอะไรเงี้ยครับครับ ก็สนุกสนานงั้นครับผม
ใช่ เอ่อกระแสตอบรับหลังจาก trailer ออกก็ สำหรับผมก่อนนะ ดีกว่าที่คาดไว้ คือผมไม่ได้คาดหวังอะไรมาก ถ้าตามตรงสำหรับกระแสนะครับ เพราะว่าผมคาดหวังในตัวชิ้นงานมากกว่า แต่ว่ากระแสเนี่ยก็ก็ดีมากจน จนเราไม่รู้สึกก็ไม่ได้ ต้องขอบคุณ พี่ๆน้องๆแฟนคลับ แล้วก็เพื่อนๆที่เอ่อให้กำลังใจดีๆ รวมถึงให้คอมเมนต์ ติและชม เข้ามา ผมมองว่าไอ้เรื่องกระแสที่เข้ามาเนี่ยมันเป็นเหมือนพลังบวกให้ให้ผมแล้วก็พวกเราเนี่ยได้ทำงานที่ดีต่อไป ทั้งทั้งเรื่องภาพเรื่องบทเรื่องอะไรเงี้ยที่ทำดีขึ้นเรื่อยๆครับแล้วก็
เพราะว่าจริงๆ คือใช้เวลาแค่ประมาณ สี่ถึงห้า วันเองนะ เราติดแบบ หนึ่ง ล้านวิวใน YouTube แล้วอะซึ่งจริงๆก็
อืมค่อนข้างเร็ว
ก็ ขอบคุณทุกคนครับผม
ครับ ใช่ครับ แล้วก็ทำให้เรามีพลังมากต้องขอบคุณจริง ๆ ครับ
ครับผม
นะคะ ใครขี้แกล้งที่สุดหนึ่งสองสาม
พี่ต๋องวินครับ
โอเคข้อถัดไปนะคะ ใครดื้อที่สุดค่ะ
ผมว่า
ขอสองข้อได้ไหม ขอสองสิบได้ไหม
ได้ได้
นี่นี่นี่
อโปชนะเว้ย
ผมเหรอ
ด้วย
เอาไม้เรียวมา
จากเอกฉันท์
ข้อต่อไปนะคะ ข้อสามใครกินเก่งที่สุด
โอ้โห
โอ้พี่ไม้
เก่งที่สุด
นี่เลยแน่เลย
จริงๆแน่ใจเลย
เขาคิดเขาเรียก
พี่ไม้ชนะว่ะ
เขาเรียกกินเติมพลังไม่เรียกกินเก่งเว้ย
โอเคข้อต่อไปนะคะ ข้อห้าใครซนที่สุดค่ะ
หลายคน
อโปเลย
จริง ๆ ทุกคนจะชี้ตัวเองนะ ทุกคนคนชี้ตัวเอง
เจ็ดนะคะ ใครเป็นคนเล่นมุกแปะที่สุด
อันนี้พี่ไม้เลยอันนี้พี่ไม้เลยอันนี้พี่ไม้เลย
แต่คุณ
ไม่ต้องชี้ก็ได้
ไอ้นั่น
ตัวตัวตัว
มันออกไปแล้วเหรอ
มันออกไปแล้วเหรอ
เมื่อกี้มันออกไปแล้วใช่ไหม
มันมันออกไปแล้วเหรอ
กูพยายามแล้วนะ
มันออกไปแล้วใช่ป่ะ
มันวิ่งเลยใช่ไหม
ไปแล้ว
เวลาเล่นมุกก็ต้องถามว่าอันนั้นมุกปะวะ หรือว่าเขาบอกเฉยๆประโยคบอกเล่าหรือเปล่า
ประโยคประโยคคำถามประโยคคำถาม
เมื่อกี้พี่เพิร์ลก็ที่บางทีมุกบางอันเขาก็เล่นไม่ตลกนะ
ผมไม่ได้พูดนะครับ ไม่แต่ว่า
พูดอย่างนั้นเหรอ
มันมีตัวอย่างแต่ว่าพูดไม่ได้เล่าไม่ได้ไม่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 พูดไม่ได้จริง แต่เพิ่งเพิ่งเพิ่งมีเมื่อวานเองในไลน์กลุ่มของ KinnPorsche นะครับ ใช่ครับ
แต่เพิร์ลรู้เรื่องไหมว่าเขาเล่นมุก
ไม่หลังจากมีคนขออธิบาย
อ๋อหลังจากมีคนอธิบายอธิบาย อันนี้คือ
ไม่ขนาดคนไทยก็ต้องขออธิบายด้วย
เราเราพยายาม entertain แล้ว
โอเค
เราพยายามแล้ว
ไปนะคะข้อแปดใครที่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆให้ความเคารพที่สุด
ไม่มีเลยอะ ไม่มีเลยว่ะ
เราเป็นพี่ทำไมก่อนเราสองคน
ทำไมเขาไม่ชี้ที่ไม้อะ
คือเราแบบอายุพอๆกันแหละเออไล่เลี่ยกันอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออเป็น friend กันหมดเลยอะไรเงี้ย สบายใจไหม
สบายใจ
คำถามสุดท้ายนะคะ ใครที่หล่อและน่ารักที่สุด
เฮ้ยเร็วมากคือมันบ้าจริงใครจะตอบตัว เองล่ะ กลับมาก่อนพ่อ
กลับมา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 นี่กลับมานี่
เขาชี้ตัวเองได้ด้วย
กลับมานี่
เกินเหตุว่า
ยอมเถอะ
ได้ก็ได้ยอมโอเค เห็นเห็นแก่ผู้สูงอายุแล้วกัน
ถ้ายอมอะค่ะ ก็แสดงว่าในเนี้ยน้องมายเป็นคนที่ถูกเพื่อนๆเลือกเป็นที่สุดมากที่สุด
เดี๋ยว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 
แล้วพี่ก็ไม่ได้บอกไปว่าเรามีบทลงโทษด้วย
นะ
ยอด
อะไรเนี่ย
ก็
ก็คือ
คนโหวตให้ เต้นเพลงอะไรคะเพลงให้ดูหน่อย
Baby Shark Baby Shark Baby Shark
โอเค
Baby Shark
เลยไปยืน
เต้นไง
stand by แล้วแต่ฟรีสไตล์
แล้วแต่เลย
ลองให้ฟังที
Baby Shark ตึ๊ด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  Baby Shark ตึ๊ดตึ๊ด น่ารัก
เออ ก็เมื่อกี้คุณบอกว่าคุณน่ารักไหมเหรอ
เออ รู้จักอะไรเพิร์ด
รู้จักรู้จัก
เอามือถือถ่ายวิดีโอให้ผมด้วยได้ไหม ผมจะดู ตัวเองอยากดู
Baby Shark
ตายแล้ว
โอเค เอาอย่าง
พร้อมยังอ่ะยืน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 ตรงนั้นยืนเหรอ
เอามายืน
ยืนใช่ไหม
เอฟ ซี พี่ไม้
มาเร็วมาเร็วมาเร็วอ่ะโอเคสามสี่ Baby
Shark ตึ๊ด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  Baby Shark ตึ๊ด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  Baby Shark ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด Baby Shark Baby Shark ตึ๊ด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  Baby Shark เดี๋ยว Baby Shark เวอร์ชันไหนวะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมทำไมเขาไม่อายเราอายวะ